เป็นไงบ้างพี่ โอ้โหสบายเนาะ
สบายครับ โอ้อบสมุนไพรนะฮะ ที่วัดเจดีย์หอยนะครับท่านผู้ชมนะฮะครั้งที่แล้วผมยังไม่ได้ลงมาอบเลย
เยี่ยม นะผมผมกำไรแล้ว
นะครับ
<laughs> ได้สองผลรู้สึกว่าดีครับดีมากๆเลย
นี่ลงมาอบ ดี เป็นควันฟุ้งอย่างนี้นะของแท้ของแท้ของจริง
ครับเนี่ยเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยเนาะพี่เนาะ เนี่ย
ไพรล้วนๆ
ล้วนเลย นะครับ
ข้อควร ปฏิบัติก็คือมีมีผ้าขนหนูแบบนี้ทั้งหนึ่งผืนก็ดี
ไว้โปะหัว
โปะหัว
นวด
โปะหน้าถ้ามันเกิดร้อนมากๆนะฮะผู้ชมร้อนมากๆก็เนี่ยมาปิดฝ้าไม่ให้หน้าร้อนตามปิดเบ้าตาไว้นะครับส่วนตัวไม่เป็นไรนะบางคนหน้าบาง
ครับ
นะบางคนหน้าอ่อนไม่เหมือนคนหน้าหนาหน้าด้านบางคน ทนด้าน ไปแล้วครับ
รู้สึกว่าผิวผิวผมดีขึ้นเลยเนี่ยปวดเมื่อยนะครับปวดหลังปวดหรือจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับก็ ท่านใดที่มี พ่อมีแม่ที่ต้องการมาอบ นะครับ เปลี่ยนค่าใช้จ่ายนะครับแล้วแต่บริจาคให้หลวงพ่อนะครับพ่อทองตึงนะครับวัดเจดีย์หอยนะครับ มานะครับได้ผลครับ